สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผ่านทางสะพานแล้วก็บรรยากาศสวยมากเลย สะพานตรงที่เราเลยขุนตาลมานะครับ ก็จะเป็นสะพานของรถไฟ ด้านล่างก็สวย ด้านข้างก็บรรยากาศภูเขานะครับสวยงามมาก และ ที่นี่ก็คือด้านหลังรถไฟแล้วก็ห้องควบคุม ก็ขอ พนักงานเข้ามา ดูห้องแล้วนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศ เตรียมตัว ลอดอุโมงค์ครับตอนนี้เราก็มารอ ก็ดูเด็กดื้อนะครับ
นี่คือคนรอครับ อีกสักพักอีกสักพัก
และนี่คือห้องควบคุมนะครับแต่พอเข้ามาโอ้โหผมก็ไม่ถ่ายไม่ทันเลยครับปิดกล้องไปแป๊บเดียวก็ลอดอุโมงค์เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ ลอดอุโมงค์ก็ผมจะลองดูว่าใช้เวลากี่วินาทีในการลอดอุโมงค์ขุนตาล ก็เปิดแฟลชดูแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านไป10วินาทีก็ยังไม่ผ่านอุโมงค์นะครับ ก็ลอดไปเรื่อยๆมันก็จะมืดไปหมดเลยนะครับตอนนี้ กล้องก็โฟกัสไม่ได้นะครับโฟกัสแต่ปากหลุมไว้แค่นั้นเอง แล้วก็ตอนนี้25 26วิก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกจาก ถ้ำขุนตาลนะครับเนี่ย ถ้ำอุโมงค์รถไฟเนี่ย ผ่านไป30วินาทีแล้ว ก็ยังเหมือนเดิม มาจนถึง40วินาที ก็ยังเหมือนเดิม
นานเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออก โอ้ก็ใช้เวลา1นาที เริ่มมีแสงมาแล้วครับนี่ เริ่มมีแสงมาแล้ว
เริ่มมีแสงแล้วครับ
1นาที ก็
ออกอุโมงค์แล้ว
ผ่านอุโมงค์ ขุนตาลมาแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ 1นาที7วินาทีนะครับในการลอดอุโมงค์
โอ้แสบตาเลย นี่นะครับตั้งใจถ่ายมากเลยนะครับสองคนนี้ <laughs>
เป็นบรรยากาศที่คลาสสิกมากเลยนะครับมีคุณป้ามาขายของด้วย รู้สึกได้ อรรถรสแบบ นั่งรถไฟ สมัยก่อนนะครับ
รถไฟขบวนนี้มีแต่คนสวยครับ
ตอนนี้ก็ได้ถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วนะครับ เราก็ ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ ก็สาวๆสองคนก็จะนำทางเราไป ที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ ต้อง ตัดจบเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ